ถ้าสมมุติว่า เราอยู่ลมหายใจ เรามีความพิเศษอะไร ตอนนี้เราลองย้อนไปว่า สองสามวันก่อน ที่เราเริ่มปฏิบัติเนี่ย กับวันนี้เรามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง
รู้สึกเบา ตัวเบาใจเบา
เบาขึ้นใช่ไหม คือง่ายขึ้นสำหรับการนั่ง เราก็ค่อยๆพ้นจากความไม่คุ้นเคย เพราะบางคนนี่ห้านาทีนี้ก็ นั่งไปไม่ได้แล้ว อันนี้โยมนี่ก็ นั่งได้ ครึ่งชั่วโมงแล้ว การนั่งเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นผู้วิเศษได้ไหม ถ้าพูดในแง่ของ จิตที่เบาจิตที่สงบเนี่ย มันจะค่อยๆมาแต่มันก็มีความคิดมาอีกใช่ไหม ความคิดเข้ามาบ้างความเผลอเข้ามาบ้าง ความเบื่อก็อาจจะมีด้วยนะ เมื่อไหร่จะหมดเวลาเมื่อไหร่จะหมดเวลาใช่ไหม อ่าถ้าไม่มีก็ดี ก็เป็น เป็นยุเป็นเรื่องของว่าความตั้งมั่นของของใจว่า เรามีความปรารถนามีความ ตั้งใจจริงๆเนี่ยมันก็จะ ขับไล่พวกอุปสรรคพวกนี้ไปได้ เราก็คุ้นเคยมากขึ้น การปฏิบัติเนี่ยก็มีอย่างเดียวเราคือต้องเพียรพยายามต้องอดทน ถ้าเราเพียรพยายาม ทำอะไรก็ไม่ต้องทำอะไร <laughs> ใช่ไหมเพียงแค่สังเกตลมหายใจเข้าออก เพราะจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่คนหายใจนะ ลมหายใจมันก็ไหลเข้าไหลออกเองเพียงแต่ว่าเราสังเกตลม เริ่มเข้า จนสุดของการเข้าลมออกจนสุดของการออก มันจะสังเกตการกระทบได้หรือไม่ได้ก็เรื่องของเขาใช่ไหมไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่ใช่เป็นคนทำให้กระทบ เราเป็นเพียงแค่ผู้สังเกต ว่ามันมีสิ่งที่เกิดการกระทบกันไหม หรือว่ามันจะร้อนมันจะ อุ่นมากขึ้นไหมอะไรพวกนี้ มันเป็นเรื่องของเราเราเป็นผู้สังเกตแค่นั้นเอง ที่ว่าทำไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเราไม่ทำเนี่ยก็คือ เราเป็นผู้สังเกตแค่นั้นเอง ทีนี้การเป็นผู้สังเกตเนี่ยมันดีอย่าง แต่ถ้าเราเป็นคนหายใจนะ มันจะเหนื่อย คือถ้าเราเผลอนะ มันจะกลายเป็นผู้หายใจ แล้วจินตนาการว่าเรากำลังหายใจอยู่ มันจะทำให้เราเหนื่อยมาก ถ้าเรามี มีอาการประเภทนี้ต้องหยุด หยุดแล้วลืมตาขึ้นมาแล้วก็ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ ที่จะสงบเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีลำดับนะลำดับขั้นตอนไป แต่ แต่เราไม่ได้หวังจะไปให้ถึงจิตสงบระดับฌานอะไรพวกนี้นะ เราเราเราไม่ต้องไปหวังแบบนั้น เราฝึก ฝึกจิตของเราฝึกใจของเราเนี่ยให้คุ้นเคย เพื่อเราจะไปทำอีกแบบหนึ่ง นะไปทำอีกแบบหนึ่ง เพราะนี้เราก็ค่อยๆตั้งไป ดูลมไปก่อน พอดูลมเราสังเกตลมมันก็เหมือนเฝ้าสังเกตความละเอียด เฝ้าสังเกตว่ามีอะไรไหมตรง ตรงนั้นตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็ต้องสังเกตเหมือนกันแต่แทนที่จะสังเกตเฉพาะตรงนี้ เราก็จะขยายมา ทั่วทั้งศีรษะทั่วทั้งร่างกาย ไปสังเกตทั่วทั้งทั้งหมดของร่างกาย เป็นลักษณะวนรอบไปแบบเนี้ย ก็เป็นกรรมวิธี ในการที่จะได้สิ่งหนึ่งก็จะต้องมีกรรมวิธี เหมือนถ้า สมัยก่อนเนี่ยคนที่เขาจะทำไอติมเนี่ย เขาก็ ต้อง โยก ไอติมนะนะถังไอติมนะเพื่อให้ น้ำแข็งเกลือ กับน้ำที่อยู่ในหลอดเนี่ยมัน มันเกิดการ ความเย็นขึ้นมาทั่วถึงกัน ทำให้กลายเป็นไอติมเอาไปขายได้ กรรมวิธีแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็มีเป้าหมาย เป้าหมายของของเขา แล้วเราก็มีเป้าหมายของเรา